รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทรัพยากรธรรมชาติที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากที่สุดอย่างหนึ่งของโลก คือน้ำมันดิบ การค้นพบแหล่งน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ และการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเลียม สร้างความมั่งคั่งให้กับกลุ่มประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางมาหลายทศวรรษ หนึ่งในประเทศที่เติบโตขึ้นมาอย่างโดดเด่นจากธุรกิจน้ำมัน คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บนพื้นที่ 83,600 ตารางกิโลเมตร บนคาบสมุทรอาหรับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าภาคใต้ของประเทศไทยไม่มากนัก แต่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอาหรับ ด้วยรายได้มหาศาลจากการส่งออกน้ำมันดิบ ควบคู่ไปกับการเป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาค สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า UAE เป็นประเทศที่เกิดจากการรวมตัวของรัฐต่างๆ 7 รัฐ ได้แก่ อาบูดาบี อัชมาน ดูไบ ฟูไจรา รัสอัลไคมา ชาจา และอุมอัลไกไว ในช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2514 กลุ่มรัฐดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันในชื่อ รัฐสงบศึก
The UAE is a very different story. The UAE started by being 7 different countries and we united to become one country. And in the last 49 years, we've managed to achieve many things that so many countries have not yet reached to. We are lucky to have our wise leadership. Our rulers always think of us. They don't make us feel any difference. You see them in our weddings, in our funerals, or even walking around the mall. And they make us feel as one. They're the reason that the UAE has reached to this stage now, because they are our motivation. They don't make us feel like they are far away from us. We can always approach them. So that is one of the main reasons why the UAE has reached where it has reached today, under the wise leadership and under our rulers.
ทีนี้โดยภาพรวมเนี่ยสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นี่ก็มีประวัติศาสตร์ คล้ายคลึงกับตะวันออกกลางทั้งหลายแหละแต่ว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเนื่องจากติดกับอ่าวเปอร์เซียนะฮะ คืออ่าวเปอร์เซียเนี่ย ถ้าเป็น แผนที่โลกจะเรียกว่าอ่าวเปอร์เซียแต่ว่าคนอาหรับในบริเวณนั้นเขาจะเรียกว่าอ่าวอาหรับ และเวลาเราพูดถึงอ่าวเปอร์เซียนี่ก็ประกอบด้วย รัฐกษัตริย์ที่สำคัญหลายรัฐนะครับและรวมทั้งประเทศที่ไม่ได้เป็นรัฐกษัตริย์อย่างเช่น อิรักอิหร่านเป็นต้นแต่ว่า6ประเทศที่เป็นรัฐกษัตริย์เนี่ยเขารวมตัวกัน หนึ่งในทางการเมืองเพื่อปกป้องการรุกรานจากประเทศอื่นๆนะครับ เขาเลยรวมตัวกันเป็นกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชที่ปกครองผืนแผ่นดินนี้ ก็คือโอมานนะฮะ กาตาร์สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์บาเรนซาอุดิอาระเบีย นะครับแล้วก็ รวมทั้งประเทศอย่างเช่นคูเวตด้วยนะครับรวมกันเป็น6ประเทศนะครับถ้าเรามองกลุ่มประเทศนี้เขาเรียกว่า สภาความร่วมมือ แห่งอ่าวเปอร์เซียหรือว่า คณะมนตรีแห่งอ่าวเปอร์เซียนะครับก็คือมีข้อตกลงคล้ายๆนาโต้ก็คือว่า ถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งรุกรานประเทศเหล่านี้ ทุกประเทศก็จะต่อสู้ร่วมกันนะครับแล้วก็ปกป้องแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า ประเทศเหล่านี้เป็น oil rich ก็คือเป็นประเทศที่มีน้ำมันกันทั้งหมดเลยนะครับ ในจำนวนนี้ซาอุดิอาระเบียมีน้ำมันมากที่สุดรองลงมา ก็ลดหลั่นกันไปนะครับ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่จัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2514 กำลังจะครบ 50 ปี ในปีพุทธศักราช 2564 นี้ ในเวลาเพียงไม่ถึง2ชั่วอายุคนนี้ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้พัฒนาความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
Why the UAE has reached this far. Also, I think it's the hardworking people of the Emirates. Before oil was discovered, people used to go on the boats for many long time to India or in the deserts to farm or the mountains. So that itself made the UAE people be strong, accept challenges, not scared to face challenges, even though we are a small country compared to many other big countries. We believe in ourselves, but that we can do the same thing that anyone else can do. And we are blessed that we used our wealth in a very good way. We diversified it in many aspects.
That now we are seeing the benefits of it. 2020 was a bad year, but for the UAE, in a way, we still managed to see some good things. We sent a mission to Mars. We had our first Emirati spaceman. So for a country that's 49 years to achieve all this, you feel proud. And I feel also the Arab world and the Middle East will feel proud that if the UAE can do it, they can also achieve such goals.
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีประชากรเพียง 9-10 ล้านคน ในจำนวนนี้มีเพียงร้อยละ 12 ที่เป็นชาวเอมิเรตส์และได้รับสวัสดิการในด้านสาธารณสุข การเคหะ และการดำรงชีพจากรัฐบาล ขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ คือชาวเอเชียใต้จากอินเดีย ปากีสถาน บังคลาเทศ และอีกส่วนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติตะวันตกที่เข้ามาทำธุรกิจหรือดำเนินกิจกรรมต่างๆ เมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นเกิน 500,000 คน มีเพียง 3 รัฐ คือ ดูไบ อาบูดาบี และซาจา
ก่อนที่จะสถาปนา ความเป็นรัฐสหพันธ์เนี่ยรัฐเหล่านี้ก็ เคยมีทั้งความเป็นปรปักษ์มีความ ขัดแย้งกันนะฮะแล้วก็ค่อยๆมาคืนดีกันทีหลังนะครับรวมทั้งในอดีตเนี่ยเราจะเห็นอิทธิพลของ นานาชาติเข้ามา ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ก็จะเห็นการเข้ามาของ ประเทศต่างๆเริ่มจากโปรตุเกสเข้าไปด้วยจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือเพื่อที่จะหาทางเข้าไปยังประเทศอินเดีย โดยจากยุโรปไปยังอินเดียผ่าน อ่าวเปอร์เซียเนี่ยใกล้ที่สุดงั้น จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือเขามุ่งหมายที่จะให้ ปกป้องเส้นทางการเดินเรือเพื่อจะไปยังอินเดียเป็นหลักนะครับแล้วโปรตุเกสก็อยู่ที่นั่นถึง150ปี โดยไม่มีใครมารบกวนเท่าที่ควรนะฮะและหลังจากนั้นก็เป็นการเข้ามาของมหาอำนาจยุโรปประเทศ ต่างๆก็ทยอยกันมาเริ่มจากอังกฤษเวลาอังกฤษเข้าไปไหนนะอังกฤษก็ อาจจะมอบหมายพูดง่ายๆว่าสร้างสถาบันการศึกษาการพัฒนา เมืองอื่นๆเนี่ยเทียบเท่ากับถ้าเทียบกับโปรตุเกสฝรั่งเศสอะไรแล้วอังกฤษก็ จะดีกว่าแล้วระยะหลังเนี่ย อังกฤษเองนะครับ ก็ร่วมกับเปอร์เซียในตอนนั้นนะครับเพื่อขับไล่ โปรตุเกสออกไป งั้นโปรตุเกสเนี่ยก็ยุติการมีอำนาจที่นั่นเลยอันเนื่องมาจากการเข้ามาของอังกฤษและเปอร์เซียร่วมกันในท้ายที่สุด เราจะเห็นว่าอังกฤษก็เข้ามามีบทบาทนะฮะเหนือมหาอำนาจอื่นๆนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาว่าอังกฤษจะ เป็นผู้ดูแล สภาพภายนอกการต่างประเทศนะฮะส่วนภายในรัฐต่างๆก็ดูแลกันเองนะครับ จนกระทั่งรัฐเหล่านี้ได้รับเอกราชแล้วก็ รวมตัวกันเป็นรัฐสหพันธ์นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ
ประวัติศาสตร์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อาจนับย้อนกลับไปได้ถึง 120,000 ปี ที่รัฐชาจา ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของประเทศ จากการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สถานที่ฝังศพ เครื่องใช้ เครื่องมือในยุคหินใหม่และยุคสำริด จากพื้นที่ทางโบราณคดีหลายแห่งในรัฐชาจา บ่งบอกว่ามีการอยู่อาศัยของมนุษย์ในบริเวณนี้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานการแพร่กระจายของมนุษยชาติจากแอฟริกาไปสู่โลกกว้าง รวมถึงหลักฐานที่บ่งบอกว่า พื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของวัฒนธรรมการค้ายุคสำริดที่รุ่งเรือง เป็นเส้นทางค้าขายระหว่างลุ่มแม่น้ำสินธุ บาเรน และเมโสโปเตเมีย รวมถึงอิหร่าน เมืองชาจา หรืออัชชาริกอในชื่อภาษาอาหรับ เป็นเมืองหลวงของรัฐชาจาที่มีชื่อเดียวกัน ตลอดคริสตศตวรรษที่ 19 และต้น 20 ชาจาเป็นท่าเรือประมงไข่มุกที่สำคัญในดินแดนแถบนี้ ปัจจุบันนี้เมืองชาจาเป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 3 ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมของประเทศ และยังเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมอิสลาม
To be honest with you, Islam is a big thing in our life. It's a lifestyle more than like a normal practice in our daily life. So you have to live with it, like since you wake up until you sleep. You begin it with pray, and you begin it with like respect your people, to remind you to respect the people in your day. Even it's a break for ourselves to think about the things that we did in our day, and to not forget that we have a God watching us. So we do a normal life. Also, so we have maintained to maintain ourselves in the daily life as a Muslim. So there is no difference between old generation or new generation in Islam. As I said, it's a lifestyle. You have to respect it and live with it.
ที่รัฐชาจายังยึดหลักอิสลามอย่างเข้มข้น เช่น ห้ามขายหรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยไม่มีใบอนุญาตดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงแรม ร้านอาหาร หรือร้านอื่นๆ
Also, we have 200 other nationalities that live together peacefully. There is no difference. If someone comes here, respects the law, respects the people, he can do what he wants.
There are so many restaurants, there are so many shops from different countries, from Europe, from Asia, from Africa, in a small country, and we all live peacefully with each other. We all accept each other. We accept all religions, all languages, all nationalities. We don't discriminate. I highly want to send it to everyone who's watching or looking. They should come and visit to see for themselves, to see this, it's like a story. It started small and now look what's happening and what it's going to become, and the expo is happening soon. So they should really come and see it for themselves. You won't believe it till you see it. So they should definitely come.
เมืองอาบูดาบีนั้นแม้จะเป็นเมืองหลวงและเป็นที่ตั้งของรัฐบาลกลางแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ก็ดูเหมือนจะมีความยืดหยุ่นทางหลักศาสนามากกว่าเมืองชาจา เพราะที่นี่ชาวอาหรับพื้นเมืองเจ้าของดินแดนกลายเป็นคนกลุ่มน้อยด้วยจำนวนประมาณ 420,000 คน จากประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองทั้งหมดประมาณ 1,500,000 คน เมื่อประชากรส่วนใหญ่ในเมืองเป็นชาวต่างชาติจากบริษัทต่างประเทศหลายแห่ง มีสถานกงสุลและสถานทูตของหลายประเทศ จึงมีการคลายกฎหมายอิสลามเพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของคนส่วนใหญ่
In UAE, I work as a storekeeper. As a storekeeper, I have to take day-to-day care of the store and the management of the store. And I'm happy with my job. I earn around like $2,000, which is regarding in comparison to my country, it is good enough money for me. As a religion, I'm Hindu, but back home I was closely living with my Muslim friends, and for me it is just as a normal life living here. So for me it's fine.
อิมิเรตก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความสำคัญคิดว่าอยู่ในอันดับ2ของคาบสมุทรอาหรับนะฮะรองจากซาอุดิอาระเบียในแง่ของผลผลิตหรืออื่นๆนะครับในด้านน้ำมัน ฉะนั้นประเทศจึงทวีความสำคัญและทวีความสำคัญมาตลอดแล้วก็ ครั้งหนึ่งเป็นประเทศที่มีอัตรา ค่าเงินแพงที่สุดของโลกด้วยนะครับก็คืออยู่ในระดับเดียวกับดอลลาร์ในบางช่วงด้วยซ้ำไป เพราะอะไร เพราะว่า เป็นประเทศที่มีการพัฒนา ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ มีลักษณะที่ค่อนข้างจะมีความเป็นเสรีนิยมพอสมควรจึงไม่แปลกว่า ทั้งในอาบูดาบีและ ในดูไบเนี่ยคนต่างชาติเองที่มาทำมาหากินมาทำงานที่นั่นเนี่ยมากกว่าเจ้าของประเทศด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นเราเห็นได้ว่า ความหลากหลายเนี่ยมันส่งผลสะท้อนต่อชีวิตความเป็นอยู่ของที่นี่พูดง่ายๆว่าการสมาคมกับชาวต่างชาติของ UAE จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะ friendly มากๆนะฮะอันนี้จากประสบการณ์ที่เดินทางไปหลายครั้งด้วยกันนะครับ
นอกจากนั้นยังมีการจัดตั้งเขตปลอดภาษีบนเกาะซาอาดิยัต ซึ่งอยู่ห่างจากอาบูดาบีเพียง 5 กิโลเมตร และเพิ่มการขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับชาวต่างชาติเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติ
ทั้งอาหรับอิมิเรตส์และประเทศทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียปัจจุบันเนี่ยมีความพยายามอย่างมากว่าไม่ให้ประเทศขึ้นอยู่กับน้ำมันอย่างเดียว ฉะนั้นถ้าเราดูการขับเคลื่อนของซาอุดิอาระเบียปัจจุบันนี้บาห์เรนเลือดรอตลอดจนสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เองเนี่ยเขาก็พยายามผลักดันให้เกิดโครงสร้างทาง เศรษฐกิจนะฮะ การสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรืออื่นๆนะครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นรัฐทันสมัย มีโรงแรมระดับโลก มีโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างเช่นเบิร์ดดูไบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเทียบกับ ประเทศอื่นๆแล้วก็คือมีความน่าอยู่ มีความ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มี พูดง่ายๆว่าการเคลื่อนไหว การเดินทาง การอะไรก็ค่อนข้างดี ดังนั้น งานสำคัญทั้งอาบูดาบีแล้วก็ทั้ง รัฐอย่างเช่นดูไบนี่ก็คือการสนับสนุนการท่องเที่ยว
Oh, I'm from France, Paris. Oh, because I think right now it's the safest option. Okay, it's a really safe country, and you have sun, and you have a really nice beaches. It's really safe as well. The food is great, and there's a lot of activities here.
I think that shows the strength of the anyone from abroad can come and can achieve and do what he wants. There is no boundary or no, you cannot do this, you cannot do that. No, we're all one, we're all one team, and hopefully we'll all be able to succeed.
ความมั่งคั่งของอาบูดาบี เปล่งประกายแวววาวให้เห็นอย่างชัดเจน อยู่ในโรงแรม Emirates Palace ตกแต่งแบบผสมผสานด้วยวัสดุล้ำค่าอย่างทองคำ หินอ่อน โมเสก ประดับประดาด้วยโคมไฟคริสตัล คงความเป็นวัฒนธรรมอาหรับแบบดั้งเดิมไว้ หรูหราราวกับมหาราชวัง ภาพของอาบูดาบีคือเมืองทันสมัย มีนโยบายเปิดกว้าง พยายามจะสนับสนุนรณรงค์การอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง ขณะเดียวกันก็ยังคงพยายามรักษาศรัทธาแห่งอิสลาม และการเป็นศูนย์กลางของชาวมุสลิมทั่วประเทศไว้ มัสยิดหลวงเชคไซยิดได้รับการรังสรรค์ขึ้นอย่างงดงามอลังการ คือการประกาศถึงเจตนารมณ์และศรัทธาในฐานะประเทศมุสลิม มัสยิดหลวงเชคไซยิด สถาปัตยกรรมอิสลามร่วมสมัยที่เป็นความภาคภูมิใจที่สุดหลังหนึ่งของชาวอาหรับเอมิเรตส์ตลอดจนผู้นับถือศาสนาอิสลาม โดยมัสยิดเชคไซยิด ถือเป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมทางศาสนาอิสลามของประเทศ และยังเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ให้ผู้คนทั่วไปเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วย สถาปัตยกรรมสีขาวนวลแห่งนี้ ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของศาสนาอิสลาม สร้างขึ้นมาครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1996 จากความต้องการให้มีสถาปัตยกรรมที่สามารถแสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของโลกอิสลาม ของซายิดบินสุลต่านอัลนายัน ประธานาธิบดีคนแรกของประเทศอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งคิดว่าวัฒนธรรมของชาวอาหรับเอมิเรตส์มีคุณค่าและความน่าสนใจไม่แพ้วัฒนธรรมอื่นๆของโลก โดยตัวมัสยิดถือเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่ดึงช่างฝีมือจากหลายประเทศทั่วโลกมาร่วมกันรังสรรค์อย่างประณีต ใช้วัสดุในการสร้างชั้นดี ทั้งทองคำ คริสตัล เซรามิก หินอ่อนสีขาว กับเวลาในการก่อสร้างร่วม 10 ปี ก่อนเปิดใช้งานในปีคริสตศักราช 2007 ปัจจุบันมัสยิดหลวงเชคไซยิด ถือเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของโลก รองรับผู้ที่มาละหมาดได้มากถึง 7,000 คนต่อวัน หากนับรวมพื้นที่ภายนอกจะสามารถรองรับเพิ่มได้จนถึง 40,000 คน ภายในมัสยิดได้รับการออกแบบอย่างวิจิตรทั้งพื้นทางเดินซึ่งปูด้วยพรมลายดอกไม้ผืนใหญ่ที่สุดในโลก ขนาด 5,627 ตารางเมตร โคมไฟทำด้วยทองคำแท้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว มัสยิดเชคไซยิด ยังเป็นสุสานฝังพระบรมศพของเชคซายิดบินสุลต่านอัลนายัน อดีตประธานาธิบดีคนแรกแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งเป็นผู้สร้างมัสยิดแห่งนี้ไว้ก่อนจะสวรรคตด้วย
ถ้าย้อนหรือว่าเปรียบเทียบ นะฮะระหว่างรัฐในแถบอ่าวเปอร์เซียด้วยกันเนี่ยจะพบว่า อาหรับอิมิเรตเนี่ยนะครับเนื่องจากมีคนต่างชาติเข้ามาเยอะ อิทธิพลของวัฒนธรรม ที่มาจากประเทศต่างๆนะฮะ ก็มีส่วนนะฮะแม้ว่าอิสลามจะมีบทบาทอยู่ในประเทศเหล่านี้อยู่มากก็ตามเพราะว่า หลังศตวรรษที่ 7 หลังจากศาสนาอิสลามเผยแผ่ออกมาเนี่ยก็เข้ามาสู่ดินแดนนี้ทั้งหมด งั้นจะบอกว่าผู้คน มีความเคร่งครัดในระดับหนึ่งคือเคร่งครัดศาสนาอิสลามแต่ในเวลาเดียวกัน ก็มีความเป็นเสรีนิยมมากกว่าถ้าโดยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะฮะที่อยู่ ในบริเวณเดียวกันนะฮะ งั้นเวลาเราไปอิมิเรตเนี่ยเราแทบจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างร้านค้า สิ่งของความทันสมัยแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยดินแดนแถบเนี่ย มันพัฒนาขึ้นมาได้หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่มีการค้นพบน้ำมัน งั้นน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนแถบนี้ไปหมดเลยนะครับ
เพื่อสร้างทางเลือกให้กับประเทศนอกเหนือจากแก๊สธรรมชาติและน้ำมัน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้พิสูจน์ถึงศักยภาพด้านวิทยาการด้วยการส่งยานอวกาศโฮปไปศึกษาสภาพอากาศในดาวอังคารเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 2020 มีกำหนดการว่ายานอวกาศโฮปจะแตะพื้นดาวอังคารในเดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 2021 พร้อมการเฉลิมฉลอง 50 ปี การก่อตั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมื่อโลกแห่งเทคโนโลยีและศาสนาปะทะกัน ผู้คนต้องปรับตัวให้เข้ากับกระแสแห่งความทันสมัย ทุนนิยมและโลกาภิวัตน์ วิถีชีวิตของชาวอาหรับมุสลิมที่นี่ก็ต้องปรับตัวตามไปด้วย เช่นเดียวกับที่ดูไบ เมืองใหญ่ที่สุดและร่ำรวยที่สุดในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นศูนย์กลางธุรกิจและการค้าของประเทศ มีคำกล่าวอยู่ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ที่ดูไบ มาร่วมกันค้นหาความจริงข้อนี้ในตอนต่อไป